แอน เมียชาคริตถูกทักบ่อยเผยเหตุผลที่ช่วงนี้ดูอวบฟังจบแฟนๆให้กำลังใจทันที ออกปากบอกเองก่อนเลยทีเดียวสำหรับแอนภัทธิราภรรยาสาวสุดที่รักของชาคริตแย้มนามที่มักจะมีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากให้ได้ติดตามชมกันอยู่เสมอ ล่าสุดแอนภัทธิราก็ได้เล่าถึงสาเหตุที่ทำให้ช่วงนี้ดูอวบอันเป็นพิเศษ และเมื่อได้ฟังเหตุผลจนจบก็ทำเอาแฟนๆต่างแอบลุ้นเอาใจช่วยและส่งกำลังใจให้เธอไปอย่างรัวๆ โดยสาวแอนได้เผยไว้ว่า ขออภัยในความผมหงอกนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาไปย้อมผมเลย ยิ้ม ต้องออกตัวสองเรื่องคือหนึ่งเรื่องผมใช่ไหมสองเรื่องอวบอันนิดหนึ่งเพราะว่าทำลูกคือต้องกินฮอร์โมนฉีดปรับอะไรแบบเยอะมาก ก็จะอวบๆนิดหนึ่ง แต่จริงๆอวบๆแบบนี้สามีรักสามีหลงมาก ลูกเองยังรักยังหลงเลยเพราะอะไรรู้ปะลูกบอกแม่หนูชอบตัวนุ่มนิ่มของแม่จังเลย คือจะต้องมาอยู่บนตัวเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งทักให้แม่เสียความมั่นใจเยอะ